You want.
Okay. Can see Irina? Now you can see. <laughs> Welcome to Vaasa. Welcome to Girls Reunion after twenty years. <laughs> Supposed to be, you know, uh, back to maybe twenty-five and
How did you see? I
you behave and you behave like forty-five or <laughs>
No, but I have sometimes to behave, behave because the memories are not so good, you know. She is a crazy one. She is drinking, uh, so now I'm just behaving.
okay, let's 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 say again.
Sophisticated now.
Okay, let's come let's come again.
I got sophisticated in twenty years, you know.
Welcome to Vaasa. Welcome back to Girls Reunion.
Yahoo!
Yeah, better. <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ Girl Group นะคะที่วาซ่าค่ะก็อ่าไม่ได้เจอสาวๆอ่ามาจริงๆ ไม่ได้เจอสาวๆ ประมาณ เจ็ด ปีนะคะ รอบแรกแต่ว่า
I'm gonna put in five pages.
ไม่ได้ปาร์ตี้กันมาสักประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วหลังจากที่อ่าเรียนหรือหลังจากที่มี ภารกิจต่างๆครอบครัวนะคะ
This you will use it for students.
แล้วก็วันนี้ค่ะเราจะออกกันเที่ยวนะคะ ไป City Tour. Where are we going, the first locations, Irina? Okay, we are going to ไรปะลัวโต
Yeah.
Uh, the bridge you know and uh, ที่นั่นนะคะก็จะเป็นสะพานที่สวยแล้วก็เป็นจุดไฮไลท์ของเมืองวาซ่าด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรา ไปเที่ยวที่
Be like I'm a journalist or something.
สะพาน ไรปะลัวโตกันเลยนะคะ
There is nothing to see, so we just go to the bridge and there is
อ๋อ โอเคค่ะ ตอนนี้เรา ก็อยู่
I think I have been here once maybe.
เอ่อใกล้ๆถึงสะพานแล้วนะคะ uh, it's on it's in front of us, yes?
Yes, yes, it's over there.
โอเค อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้ซึ่งโชคดีมากเลยค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทะเลนะคะ ซึ่งวาซ่านะก็เป็นพื้นที่ที่ติดทะเลนะคะ ซึ่งมีบรรยากาศที่ดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วง winter ที่มีกิจกรรมกีฬาต่างๆ หรือไม่จะเป็น summer นะคะ ที่แบบว่าโอ้โห มีทั้งหาดทรายนะคะ มีทั้งทะเลนะคะ มีกิจกรรมทางอ่าทางด้านนะคะ ในส่วนของ island hopping ก็มีนะคะ คนที่มีเรือมี summer cottage ก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ โอเค ตอนนี้ค่ะก็ใกล้ถึงแล้วนะคะนี่ค่ะ สะพานสวยมากค่ะ ซึ่งอ่าพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะสะพานนี้นะคะ ซึ่งมีความยาวอยู่นะคะ พันสี่สิบห้า เมตรนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะคะ ที่ตามข้อมูลนะคะก็บอกมาว่าใช้อ่าเงินในการสร้างสะพานนี้ถึง ยี่สิบห้า ล้านยูโรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อ่าตรงนี้ค่ะเรากำลังข้ามสะพานจากพื้นที่ของวาซ่านะคะ ไปที่อ่าไร่ปะลัวโตซึ่งอ่าเป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ ประมาณ ร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรนะคะ มีประชากรอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กว่ากว่าคนค่ะ แล้วก็อ่าตรงนี้สร้างมาก็หลายปีแล้วเนาะเดี๋ยวก็อ่าตอนนี้กำลังข้ามสะพานกันค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะ อีกฝั่งตรงข้ามไร่ปะลัวตัวก็เป็นเกาะเล็กๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอ่าภาษาสวีเดนนะคะที่พูดกัน โอเค ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ดูดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราลงไปจอดดูด้านล่างนะคะ ว่าวิวแล้วก็สะพานสวยๆ นี่เป็นยังไงบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของคนที่มาเที่ยววาซ่าก็อย่าลืมมาเช็คอินจุดนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ จอดรถแล้วนะคะกับสาวๆนะคะอ่าเดี๋ยวขอแนะนำก่อนค่ะ คนนี้ชื่ออีรีนานะคะ แล้วก็คนนี้ชื่อออดรานะคะ อีรีนาอยู่ที่ฟินแลนด์อยู่แล้ว ออดราเดินทางมาจาก where you come where, where, where from where you travel? Lithuania. No, but now from Lithuania or from Iceland?
From Lithuania.
Lithuania โอเค เดินทางมาจากลิทัวเนียนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศสะพานกันนะคะที่ ว้าว ดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็โชคดีมากค่ะที่อ่ามีอากาศที่สวยงามนะคะ แดดออกด้วยนะคะ แล้วก็ลมนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เย็นมาก แล้วก็วันนี้อุณหภูมิก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าติดลบหรืออะไรเขาบวกค่อนข้างดีเลยค่ะ อืมชมวิวสวยๆกันค่ะ ตรงนี้นะคะหลังจากลงสะพานเสร็จก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ นี่ซึ่งได้ปรับปรุงมาใหม่ทีเดียวนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนก็จะเป็นอาหารร้านอาหารที่เล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็ผ่านไปหลายปีค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ ซึ่งในช่วงซัมเมอร์ค่ะ ก็จะมีหลายๆคนค่ะปั่นจักรยานมานะคะ มาเที่ยวตรงจุดนี้ค่ะ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะมาที่วาซ่าต้องมาจุดนี้นะคะ นี่ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ที่อยู่ตรงสะพานไร่ปาลัวต่อค่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูบริเวณรอบๆนะคะ ประตูเปิดต้อนรับอย่างอัตโนมัติค่ะ โอเค นี่นะคะก็เป็น information นะคะ เกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้นะคะ
And uh, yeah, so now you know. Yeah.
Yeah.
And this is road is like kind of very dark.
Forest.
Mm. And there is
Culture.
โอเค ตอนนี้เราก็ข้ามสะพานนะคะ จะไปวาสกิลัวโตนะคะ แล้วก็อีกฝั่งนึงนะคะ ก็จะเป็นอ่าพื้นที่นะคะที่ส่วนใหญ่แล้วค่ะ ช่วงซัมเมอร์นะคะ ก็จะมาเล่นอ่ากีฬานะคะ หรือมานั่งอ่าบนชายหาดค่ะ นี่เลยค่ะอ่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นเฮียตาซารีนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะสามารถนะคะนั่งชิลๆช่วงซัมเมอร์ได้นะคะ ก็เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งค่ะของเมืองวาซ่าเช่นกันนะคะ วันนี้เราเรามาเยี่ยมนะคะ เดินทางมาเยี่ยมที่ทำงานนะคะของเพื่อน ซึ่งตึกวาร์ซิลาเพิ่งสร้างใหม่ๆนะคะ ที่วัสกิลัวโตนั่นเองนะคะ ตึกใหม่ค่ะ ซึ่งวาร์ซิลาก็มีการพัฒนาไปไกลเลยนะคะ ก็ เอ่อสร้างหลายๆ ตึกนะคะที่เอ่อแบ่ง department แต่ละ department ออกเป็นหลายที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่วัสกิลัวโตรุ่นโซหรือจุดต่างๆ ค่ะนี่เลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ City Center ของวาซ่านะคะ โอ้โห วันนี้มี market ด้วยนะคะ ก็คือตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Yeah.
อันนี้คืออาหารพิเศษนะคะ ที่ทุกที่ต้องมีนะคะ นี่ sausage นะคะ What we gonna have today?
Muikku and makkara. I'd like muikku and makkara. Can I get?
Ask her. โอเค ตอนนี้เราจะมีนะคะ sausage แล้วก็ปลานะคะ ที่ชื่อมุยกูนะคะ ซึ่งเป็นอ่าอาหารที่ประจำที่มีตลาดนัดต่างๆ ต้องมีสิ่งเหล่านี้นะคะ ตอนนี้อยู่กับเพื่อนที่ชื่อเฮดีนะคะ วาซา by night เดินเที่ยวกันค่ะ ซึ่งรู้จักกับเฮดีมาเป็นสิบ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 ปีเลยค่ะ ก็มาเดินเที่ยวกันค่ะ วันนี้มาเจอเพื่อนนะคะ ชื่อเฮลี
Olla, mm, sitten me ollaan oltu tosi kilttiä,
เนี่ย นี่
Joo.
niin me toivottiin timantteja.
เนาะ
Oho, oho, joo.
Mm. Ja sitten me toivottiin noita, noita kauniita vaatteita
Joo.
ja muikkuja.
Joo.
Joo.
Ja mitä muita?
No se kaksikymmentä miljoonaa lottovoitto ensi viikolla.
No, no niin. No vaatimattomat toiveet ovat.
<laughs> Niin siitä saa, siinä saa kaiken.
<laughs> Niin, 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 hyvä.
No niin.
No niin,
Hyvä juttu. Ja muistakaa olla kilttejä.
okei. Olen aina.
Aina, aina.
No niin, hyvä juttu.
<laughs> Okei.
Ja pian sitten nähdään.
Joo, kiitos.
Hyvä. Ja hyvää joulua.
Hyvää joulua.
Hyvää joulua.
Hyvää joulua.
<laughs>
<laughs>
Okay, one more time. And
See you.
see you.
ตอนนี้ก็จบทริปวาซ่าแล้วนะคะกำลังเดินทางไปที่
Then you are
ติ๊กกุริลากลับบ้านนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
I can translate again.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าชอบอ่าสวัสดีค่ะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ทริปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจดีๆให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ